ออกมาย่างเล่นค่ะพี่น้องมื้อนี้ ผักโหมแซวเลยเนาะค่ะเนาะผักโหมผักโหมผักโขมฝรั่งเนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามันเริ่มแก่แล้วค่ะพี่น้อง เริ่มแก่แล้วเนาะค่ะ แต่ก่อนวังมันอ่อนๆหลายๆเนาะอันมาเก็บแถวนี้ล่ะ ไปอ่าไปผัดกินดูอยู่แล้วก็ไปลวกจิ้มแจ่วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ย ชม ผักโขมหลายหลายพี่น้อง ดอกอันนี้ก็งามเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย ไปผ่านพาไปเบิ่ง โอ้ยมันติล่ะ นี่นี่ โอ้ยสวยงามค่ะดอกไม้ เนี่ย ผักโขมเด้อค่ะผักโขมผักโขมฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องหลายเลยเนาะค่ะเนาะ ชมต่อค่ะ เอิ้นหวีดนี่ว่าขาวโอ๊ตค่ะพี่น้องโอ้ยจะแม่นเนาะ <laughs> เริ่มแก่แล้วเนาะค่ะเดี๋ยวเขาก็เก็บเกี่ยวแล้วเนาะค่ะเนาะ เต็มเลยเต็มเลย นี่ เดี๋ยวอันพายางไปเมืองหมองเขาเก็บเกี่ยวแล้วเนาะ หมองเขาเกี่ยวออกแล้วนะคะพี่น้อง พูนเป็นฟาร์มยาวไปเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือเขามองเขาเก็บเกี่ยวแล้วแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ <laughs> คือตรงหน้าบ้านเฮาเกี่ยวเขาออกเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ติละ ขายต่อเฟื่องเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ มึงติละ พี่นิก พี่นิกกับหมู่เพิ่นเนาะย่างข้างหน้าเนาะ หมู่อ่าหมู่บ้านตรงข้ามกันนี่แหละเนาะค่ะพอดี เรามาแลนอยู่แถวนี้ประจำก็เลยรู้จักกันเนาะค่ะเนาะ แดดดีดีได้ค่ะพี่น้องมื้อนี้เนาะ ย่างเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก่อนจะไปทำกับข้าวแลง <laughs> แต่ว่าตอนนี้ก็ห้าโมงหกโมงแลงแล้วเนาะค่ะแต่ว่าอากาศก็ยังดีอยู่เพราะว่าช่วงนี้สิเป็นซัมเมอร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ซัมเมอร์ก็พู้นแล้วอ่ะสามสี่ทุ่มจั่งค่อยสิค่ำเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้นไม้ต้นไหล เขียวชอุ่มเนาะค่ะพี่น้อง มากมากต้นไม้ อันน่ะมากต้นไม้มันใหญ่ ใหญ่งามเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็สูงนำเนาะ ย่างไปหอดไกลแล้วพี่ใหญ่นี่ก็โม มื้อนี้อันก็พา อาเบิ่งเรื่อยๆเนาะค่ะออกพอดีออกมาย่างเล่น กะพาเมือง นั่นเมืองนี่ไปเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ จักนิดจักหน่อยเนาะค่ะพอหอมปากหอมคอเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ป่าข้าวโพดค่ะพี่น้อง ป่าข้าวโพดป่าข้าวโพดป่าข้าวโพดสวิตเซอร์แลนด์ค่ะพี่น้อง <laughs> เป็นข้าวโพดที่เขาปลูกสำหรับเลี้ยงสัตว์เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ข้าวโพดสำหรับปลูกเลี้ยงสัตว์เด้อค่ะเด้อ ทางนี้ก็สิเป็นอันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นอันนี้มะ ต้นอันนี้นะเวลาดอกมันออกนี่งามงามแดนว่ะ อ่ะ ต้นนี้หยังอันบ่ฮู้มันเป็นหญ้าบ่หญ้าธรรมชาติ ดอกไม้ธรรมชาติ อันนี้ก็สิเป็นอันนั้น ที่เขาเอาไปอันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง ที่เป็นดอกเหลืองๆนะแม่เขาเอิ้นอิหยังอันจำบ่ได้ลาบต้นดอกลาบบ่ แล้วเขาก็จะเอาไปผลิตเป็นอันนั้นเนาะค่ะพี่น้อง เป็นน้ำมันเนาะค่ะพี่น้องเป็นน้ำมันใส่ในครัวเรือนเนาะค่ะพี่น้องเนาะนี่ ตรวจสอบ ตรวจสอบเม็ดมันดูสิ เม็ดมันข้างในสิเป็นสีดำๆเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เป็นตาลักไปปลูกอยู่บ้านอยู่ตัวละเนาะ <laughs> เม็ดใหญ่สมบูรณ์ดีแท้เนาะค่ะพี่น้องเนาะ อ่า เดี๋ยวอันกะ นี่แหละมาย่างเล่นเนาะค่ะย่างเล่นแล้วกะ ถ่ายนั้นถ่ายนี่ฝากพี่ๆน้องๆเบิ่งนำ เนาะค่ะเนาะ กะมีแค่นี้ละค่ะพี่น้องเด้อ กะย่างเล่นซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ย่างออกกำลังกายเนาะค่ะมื้อนี้เนาะ ย่างเล่นออกกำลังกาย ชมต้นไม้ต้นไหลดอกไม้ดอกไหลไปสั่นละค่ะพี่น้องเอ้ย คือว่านั่นล่ะเนาะค่ะเนาะพาชมหลายกะสิเบื่อเนาะค่ะ <laughs> น้ำใสๆเลยค่ะพี่น้อง เนี่ย เอาจังไดอันก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะอันก็จะ เดี๋ยวก็จะเดินกลับบ้านแล้วเนาะค่ะเนาะ เพื่อจะเดินกลับบ้านอีกเพื่อสิฮอดเฮือนก็ประมาณสิบ สิบห้านาทีพุ่นแหละเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมสู่ขุสุคนเนาะค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นนั้นนี่พี่น้อง หลายอย่างหลายแนวเนาะค่ะเนาะ ต้นไม้ธรรมชาติดอกไม้ป่า เกิดตามถนนหนทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อืม เอาจังไดก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่ๆน้องๆสุขุสุขคนที่เขามาติดตามรับชมเนาะค่ะพี่ๆน้องๆเนาะ พ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะ รักษาสุขภาพเด้อค่ะพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายค่ะพ้อกันพ้อกันค่ะ